อ๋อ ช่วยจังเลย มากลับมาแล้วจ้ะ
Ja.
กลับมาบ้าน เที่ยงจ้ะว่าเมื่อคืนนี้ไปนอน นิตากับอิเลียนะให้ โอ้สวัสดีค่ะลูกค้าใส่ชุดนี้เหรอไม่ร้อนไม่หนาวเหรอ
Og så.
แหงเด็ดแหงโป่งเลยเธอ
เธอเดี๋ยวอันนี้คือพันธุ์ที่เอามาจากคิดเตนซุนใช่ไหม
อะไร ไม่ใช่ใช่คิดถึงซูนอยู่นู่นฉันไม่กินมันขิวอันนี้ที่ซื้อ50โคนเขาลดราคาไง
นั่น
50%นั่น
ของเฮือนกูนะพันธุ์คิดเตนซุนเด้
ฉันไม่กินเลยอันนั้นเอาไว้ใส่ชาที่ว่าหันที่ว่าคนนั่น
ฉันคิดว่า
คนที่ว่าโอ้ยหน่อยทางในแห่งอ่อนงามมีหานบ่ถึกแดดทางในอ่อนอ่อนงาม
เบิ่งก่อนเด้อ
ฮะ
มึงจำได้บ่มึงขุดหยังไปให้กูล่ะ
โอ้ย
กูแต่ว่ามึงขุดไปให้เนาะ
ไม่ฉันว่าอันนี้แหละเพราะว่าอันนั้นน่ะฉันคิดว่าฉันไม่ได้ให้เธอ
แต่ฉันคิดว่าพันธุ์นั้น
ไปแป๊บเดียวห้ามไปด้วยนะเดี๋ยวแม่มา จะไปรู้ว่าไปหาน้อง <laughs> อยากไปน้ำเฮารูดได้นะว่าเฮาสิไปใส่นะสุยามาเด้อไปกินข้าวแป๊บนึงโอ้ยมีคนสวยมาเล่นน้ำแต่เศร้าเลยจ้ะพี่น้อง
สวย
ฟันแม่มากว่าได้แปลงอยู่จะไหนมาหรอวะ มาหรอวะนั่งคุยกับผัวแม่ไอ้มาเซ้ย มาส่วนกันออกเลาะแต่เศร้ากับบ่เศร้าเลยนะคนสวยเนาะ
เศร้าดวงบ้าบ่ายโมงกว่าแล้ว
เที่ยงบ่ายแล้วบอก โอ้มาหลายเลยรถแม่
อะไรนะจะพูดอะไรนะ
ปกติมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วเขาเลี้ยงกันเนี่ย
เออ50เองอะอย่างนั้นแหละ
แล้วปีนี้อีเลียก็เลี้ยงนะแต่ว่าต้องทำกับข้าวไปกันเอง
ปีสุดท้ายอ่ะ
ปกติบ่เคยได้อีเมไอ้อ้วนบ่มีเลี้ยงเด้
มันคนละบุตรเช็ดหรือเปล่า คนละบุตรเช็ดกันหรือเปล่าคนละโรงเรียนอ่ะ
สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มมาอีกเลยเด้อจ้ามื้อนี้ก็ มาเจอกับวิวงามๆเลยจ้ะเพราะว่ามันหยังมากินข้าวบ้านน้ำหวานจ้ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เลิกกันไปแล้วก็กินอิ่มกันแล้วเนาะทีนี้กับข้าวมันเหลือเยอะจ้ะไอ้ที่ห่อก็ห่ออยู่แต่ว่ากับข้าวมันก็เหลือหลายก็เลยมากินน้ำหวานส่วนมากินกับข้าวอีกก็เลยมากับ ไอ้น้อยจ้ะมากับไอ้น้อยสาวมุกดาหาร อันบัดทีนี้กินข้าวแล้วก็สิกลับกันเลยจ้ะกินกันแล้วจะมาเปิดคลิปเพราะว่านางรถมากับไอ้น้อยแม่มาต้อง กลับไปกับไอ้น้อยที่จริงกับย่างกลับก็ได้จะอากาศมันดีเนาะแต่ว่าพอดีมาเอาหมอแหกแตกกระโปะที่เอามาเมื่อคืนนี้จ้ะ ก็เลยต้องนั่งรถไปนำวันนี้พากันว่ากันว่าถ้าอากาศดีแล้วก็น้ำทะเลลดจะไปเก็บหอยด้วยจ้ะหอยแครง ตอนนี้น้ำหวานกำลังจะไปดูว่าน้ำทะเลมันลดหรือมันขึ้นเห็นไหมจ๊ะพี่น้องบางทีเราเช็คแล้วมันไม่รู้ว่ามันลงมากหรือเปล่ามันน้ำมันกำลังขึ้นหรือกำลังลงแล้วลงเยอะไหมเพราะว่าถ้าเก็บหอยแครงต้องน้ำลงแบบเต็มที่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่มาจะกลับบ้านก่อนด้วยจ้ะกลับบ้านมาก่อนละกัน ไปรอน้ำหวานโทรหาจ้ะ จัดดอกไม้สวย สวยงาม วันนี้ไม่มีเด็กนะจ๊ะ มีแต่ผู้ใหญ่มากินข้าวกันเฉยๆน้ำบานว่าโอ้ยลืมชวนนะเอเนาะสันเอสาวอันระยองคนงามจ้ะกินแล้วจะกึดพ่อก็เลยว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังก็ชวนกันใหม่สำหรับ สวยสวยชอบหน้าบ้านน้ำหวาน ใหญ่กว้างและวิวสวยมากแต่ถ้าลมมาแรงก็จะหนาวเลยได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าลมมันจะมาโดยตรงมันจะไม่มีต้นไม้อะไรบังเนาะจ้ะแต่อากาศดีอย่างนี้สวยสวยโล่ง แต่ถ้าลมก็คือจะหนาวเลยสิแม่ดอกไม้ก็สวยจ้ะแต่หมูนสีขาว สวยมากไปแล้วจ้ากินข้าวกันเมื่อกี้ก็เอาเสื่อเอาสาดมาตากตรงนี้ ที่เยอะเนี่ย ตรงนี้ก็ปลูกดอกไม้ทำอะไรได้เนี่ยก็มีทมปรินาสปริงบอร์ดนะจ๊ะอันนี้ของแม่เอม่าชอบนะตะกร้าซื้อมาจากเมืองไทย20 บาท ถูกมากแต่ว่าเอามายากพี่น้องมันเกะกะพื้นที่ แล้วก็กลัวมันแตกเรื่องของเรื่องก็คือกลัวมันแตก ไปแล้วจ้า ไอ้น้อยสตาร์ทรถรอเลยมั้งมาถึงทะเลแล้วจ้า ไอ้น้อยจอดรอ เรียกว่าจะให้น้ำหวานมาเช็คทีนี้แม่ลูกอ่อนพนยุ่งเนาะจ้ะแม่มากกับไอ้น้อยก็เลยมาเช็ค แต่ว่าไอ้น้อยบอกว่าไม่ต้องลงไปดูหรอกจอดรถตรงนี้ก็รู้ว่าน้ำทะเลกำลังขึ้นว่าสั้นแต่ว่าแม่เอม่าบอกไม่มั่นใจมาดูก่อน แต่ถ้าถามว่าตอนนี้มันขึ้นหรือมันลงก็สองจิตสองใจด้วยจ้ะเดาไม่ถูก เพราะว่าถ้าเกิดจะบอกว่าต้องรอตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามันแห้งก็แปลว่าน้ำทะเลกำลังจะขึ้นเพราะว่ามันแห้งนานแล้วน้ำทะเลมันลงนานมันเลยแห้ง แต่ว่ากรณีนี้ก็พูดยากจ้ะเพราะว่าอย่างบางครั้งน้ำทะเลลงยังไม่เต็มที่ยังลงไม่สุด แต่ว่าก็ถึงเวลาน้ำที่น้ำทะเลกำลังจะขึ้นก็มี บางครั้งน้ำทะเลก็จะลงไปจนสุดเลยจ้ะพี่น้อง ใกล้ๆเกาะจะลงไปแล้วก็เดินข้ามเกาะได้ แต่บางครั้งจะลงถึงแค่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา แล้วดินก็ยังไม่แห้งน้ำทะเลกำลังจะขึ้น งงมาจ้ะบางครั้งดินแห้งตรงนี้แปลว่าน้ำทะเลกำลังจะขึ้น เพราะว่ามันลงไปนานจนดินแห้ง แต่บางครั้งน้ำทะเลลงไปน้อยนึงยังลงไม่เต็มที่มันก็จะขึ้นมาอีกมันแล้วแต่ช่วงของเดือนมันแม่จ้ะแม่เอมาก็เดายากนี่แหละถึงว่าทำไมถึงไม่เช็คน้ำทะเลกัน เช็คแล้วก็งงขับไปดูน้ำทะเลมาแล้วจ้ะน้ำทะเลกำลังขึ้นจริงๆ
โอ้ยคันมันแบดเบิร์ดสู้สิยากลับบ้าน
สองสา ผู้ใดแบดเบิร์ด
สู้ไปขี่เทิร์นหลายเด้อรถน่ะ
เออ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นทะเลกับฟิลิปป่านะ ไปเล่นของเล่นของเขามาเห็ดหน้า
เขาก็บ่ไปเดินนะมึงแล้วเขาก็สิปั้นน่ะแล้วลงไป
น้อยเห็ดหน้าเบื่อนาย
<laughs>
<laughs>
โอ้
อ้าว
ย
ไม่ไปเหรอน้องรออยู่นะว้ายไปน้ำกันอากาศดิ้
เอ ย
ไม่ไปแต่แม่จะเอาโทรศัพท์ไปด้วยโอเคไหมไม่ไปแต่ไม่ให้เอาโทรศัพท์ไป เอ้าคนสวยมันคือเอาหน่อยคือแท้
ดอก น้ำมันมีกลิ่นหอม
จากไอ้น้อย เก็บดอกไม้ไปแล้วนะจากกลับบ้าน กลับมาแม่เอ็มม่าก็บอกว่าจะคิดว่าจะลงไปทำสวนเพราะว่าอากาศดี พอขึ้นมาแล้วพี่น้องง่วงง่วงก็เลยเข่านอน หลับจนถึง2 ทุ่มแม้3 ชั่วโมงเต็มๆหลับไม่ได้ทำสวนเลยวันเนี้ย แล้วก็ ตื่นขึ้นมา ถามเอ็มม่าว่าเอเลียนกลับแล้วเอเลียนกลับแล้วพ่อมารับ2 ทุ่มครึ่งว่าสันดาแต่ว่าแม่เอ็มม่ามาดูห้องครัวสงสัยเอเลียนกับเอ็มม่าหิวจ้ะ ต้มมักกะโรนี แล้วก็ใส่ชีสบ่นี่ ที่ว่าใส่ชีสเพราะอะไรนี่จะเห็นแนวขูดชีสอยู่นี่เห็นไหมห้อยกินมันสองคน เพราะว่ามันมีของกินในช่องฟรีซอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแม่เอ็มม่าหลับนี่เอ็มม่าจะไปใกล้ไม่ได้จะเพราะว่าจะไปปลุกว่าแม่อีเลียนกับเอ็มม่าหิวจะทำโน่นทำนี่กินได้ไหมบอกกล้าปลุกจ้ะก็เลยพากันกินต้มสปาพัดต้มมักกะโรนีอย่างเดียวจ้ะ
Mamma, kan du stoppe? Ja.
พี่เชเอ็นนะ อัน พ่อกับลูกเพิ่นกินข้าวน้ำกันจ้ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเพราะว่าอ่อนเอามาให้จ้ะ ไก่ผัด เผ็ดน้ำพริกเผาเนาะจ้ะเนาะ ใส่อัน
Mamma, skal du få en jobb?
ใส่อหย่างก็เหรอ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะจ้ะ
Mamma, jeg ser
บ่รู้ว่า แม่เอม่าจะเหตุการณ์เหตุงานบ่ เพราะว่าหยัง ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะจ๊ะ ฝนตก แล้วก็แดดพูนเห็นบ่ทางนี้ฝนตกทั้งพุ่นแดดทั้งภูเขาพุ่น รู้ไหมคะเว้าดังไม่ได้เลยว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ก็ <laughs> ตี 3กว่าจ้ะ คุณสาเข้าไปนอนตั้งแต่ ตอน5 ทุ่มกว่าเนาะจ้ะเพราะเอมม่าให้เอมม่าวันนี้ วันอาทิตย์ ให้เอมม่าอาบน้ำ เอมม่าก็เข้านอนวันนี้คุณสาก็เข้านอนนี่แม่เอมม่าก็ตัดคลิปตัดไปตัดมาพี่น้องมันไม่ง่วง เพราะว่าอะไรวันนี้อย่างที่บอกอะ่ะ ฝนตก หลังจากไอ้น้อยมา เก็บดอกไม้แล้วก็กลับไปมันบ่จ้ะ แล้วก็นอนหลับไป3 ชั่วโมงเนาะ <laughs> นอนหลับ3 ชั่วโมงเนี่ยประมาณ ให้คุณสากับเอม่ากินข้าวกับอัน ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนาะไก่ผัดน้ำพริกเผาที่ไออ่อนนะให้ไหม ทีนี้แม่ม่านอนนานก็ไม่ง่วงเนาะบัดนี้พี่น้อง ก็เลยลงมาเอาหญ้าไปให้ หนูพุกฝรั่งเลยจ้ะ มันดูตัวทากมันมากิน มันจะมากินดอกไม้ กินหญ้าเห็นไหมจ้ะ วายสวัสดีจ้า สวัสดีในเวลาตี 3กว่า จำได้ไหมที่แม่เอม่าบอกตี 3กว่านกก็จะตื่นร้องเพลง6 ทุ่มมันก็จะเข้านอน <laughs> ร้องเพลงก่อนเข้านอนเที่ยงคืนน่ะ แล้วก็ตี 3กว่าก็เริ่มตื่น ตี 3ตี 3กว่าก็เริ่มตื่น อันนี้ก็มาเอาหญ้าให้ น้องหนูพุกด้วยจ้ะ เงียบสงบ ไร้เสียง รถด้วยจ้ะวันอาทิตย์ นอนกันตั้งแต่ 4-5 ทุ่มบางคนเนาะ ตอนนี้เขาก็ หลับไหลรอไปทำงานพรุ่งนี้วันจันทร์โอ้ยไม่ใช่วันนี้เนาะเพราะอันนี้ตี 3กว่าแล้วจ้ะ แจ้งโคโลอิหลีพี่น้องหน้าร้อนนี่แม่มาชอบมากที่นอร์เวย์อ่ะ เดี๋ยวจะตื่นมาทำสวนตอนไหนก็ได้ ถ้าไม่ง่วง ยิ่ง อยู่ตรงระเบียงนี่ยิ่งโล่งยิ่งสว่างแบบตรงนี้ก็สว่างแต่ว่าที่ระเบียงมองลงไปทะเลยิ่งสว่าง เดี๋ยวขึ้นไปบนระเบียงก่อนเลยจ้ะ จ้ะ ฝนตก ฟ้าร้องแล้วมันเนี่ย นู่นท้องฟ้าเริ่มแดงแล้วพี่น้อง ให้เจ้าเบิ่งดู ว่ามันสวยงามแปลกประหลาด Amazing ขนาดเลย มันไม่มืดเลย โอ้โห มีกวางขึ้นมาหรือเปล่าเนาะนี่ ไม่มีหรอกเนาะ เบาดังไม่ได้เลย เพราะเพื่อนบ้านเขานอนแล้วแล้วป้าข้างล่างก็นอนแล้วจ้ะ ถอดโบทก่อน ดูเวลาตี 3กว่านะ ตี 3:20 นาทีแล้ว <laughs> ทำไมเธอไม่นอนล่ะวรรณพร เธอไม่ง่วงเหรอ ไม่ง่วงจ้ะ เพราะว่านอนพอแล้ววันเนี้ย3 ชั่วโมง เอาหญ้ามาให้น้องหนูแล้วจ้ะน้องหนูพุก เพิ่นก็จะกินอยู่ได้จ้ะแต่ว่าตอนที่เราเอาให้จะขี้อายจะไม่ค่อยออกมามี2 ตัวเนาะเลี้ยงไว้น่ะ เปิดไฟ มันเป็นทางเดินแล้วจ้ะ ทางเดินในบ้าน พูดเสียงดังไม่ได้เอ็มม่านอนแต่ตอนนี้ภาคเอาพูดเสียงดังได้ บางเด้อนี่จะมีตัวหนึ่งสีดำจะออกมาบ่อยแต่นิ่งแต่สีน้ำตาลน่ะไม่ค่อยออกมาแต่ตัวนั้นดื้ออันนี้เอาให้แล้วไม่ออกมาเดี๋ยวแม่เอ็มม่าจะพาไปแอบเบิ่งแล้วจ้ะ ว่าน้องเขาจะออกมากินไหม เห็นไหมนะกำลังจะออกมาแต่เหมือนแบบรู้ว่าบางใครแอบดูสินะจ๊ะพี่น้องเห็นแต่หัว ให้อาหารน้องหนูพุกฝรั่งเสร็จแล้วนะจ้ะ มาดูนกร้องเพลง ไม่ เหมือนมีเสียงเรือใครจะมาขับเรือตี 3กว่า เรืออีหลีบ่ คลิปนี้ก็พอจะไม่แล้วเนาะจ้า ไม่ใช่ว่าดึกดื่นเที่ยงคืนจะไปนอนนะ คือจะสว่างแล้ว คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าใหม่ด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาชมคลิปแม่เอ็มม่าด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อ้าว มีเรือแล่นจริงๆ พี่น้องเห็นบ่ อ้าว พวกนี้ไม่หลับไม่นอนนะ ตี 3 กว่ามั้งนะ เรือแหม ปิดคลิปไปแล้วแหละ แต่ก็ยังเห็นเรืออยู่ ยังไม่นอนเลยจ้า <laughs> ตี 4 แล้ว ปิดคลิปไปแล้ว แต่อยากให้ดูจ้ะพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ที่วันที่คุณสาไปรับแม่เอ็มม่าที่สนามบินน่ะ สนามบินออสโล แล้วก็ขับรถกลับมาที่แม่เอ็มม่าบอกว่าตี 3 ฝั่งทางโน้นเห็นไหมที่ว่า แม่เอ็มม่าบอกว่าตี 3 กว่าแล้วจ้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นน่ะ ตี 3 กว่าพระอาทิตย์ขึ้นแดดออกด้วยจ้า ตอนนี้ตี 4 แต่มันก็แดดออกตอนตี 3 กว่า โอ้โห <laughs> Amazing สวยงาม แดดออก ทั้ง Amazing ทั้งสวยงามเนาะจ้ะ เสียงนก เดี๋ยวไปลงสตอรี่ให้คนอยู่เมืองไทยเบิ่งก่อนเด้อ ว่าตี 3 กว่าแดดออก